สวัสดีครับผมกล้านะครับมาเจอเหมือนเช่นเคยนะครับกับ ส่องไกลนะครับส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ วันนี้นะครับมาวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมนะครับเป็นวันแม่ก็หลายคนนะครับที่อาศัยช่วงหยุดยาว 3 วันเนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอให้ปลอดภัยแล้วก็เรื่องราววงการฟุตบอลกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เยอะมากนะฮะต้องบอกว่ามีแข่งกัน หลายลีกหลายบอลมากๆซึ่งผมจะมาพูดถึงหลักๆอยู่ 2-3 รายการละกันนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดอยู่ตรงนี้ฮะฝากเหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งกันเหมือนเดิมซึ่ง ก็ผมวันนี้ผมปลีกวิเวกมาใส่เสื้อบอลไทยนะฮะใส่เสื้อทีมสุพรรณบุรี FC มาอยู่แถว สวนจตุจักรครับมาแอคอาร์สมาร์ทด็อกหน่อยก็วันนี้บอลไทยนะฮะเมื่อวานนี้2คู่8ลูกนะครับสนามละ4หลายคนที่มองว่าโปรแกรมมันจะแบบเอื้อมหน่วยให้ BG ปทุมมั่งละย้ายจากวันเสาร์มาเป็นวันศุกร์เนี่ย น่าจะได้เปรียบคิดผิดนะฮะเพราะว่าลูกเกมเนี่ย เทโรไม่เป็นรองเลยแม้ว่าทีมเยือนจะมีซูเปอร์สตาร์มากมายเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูเกมนะฮะต้องบอกว่าชนาธิปเล่นไม่ออกเลยนะครับเล่นไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือโดนหมายปองแฟนบอลมาเยอะกดดันเป็นพิเศษครับก็เลยเล่นไม่ค่อยออกหน่อยแต่ทีมก็ได้2ประตูนะครับได้2ประตูจากการทำลูกแรกลูกตั้งเตะก่อนเนาะเป็นเลนาโตเคลิชแล้วก็อีกลูกหนึ่งมาจากพาติกกุสตาฟสันซึ่งก็ถามว่าเป็นจังหวะที่สวยงามไหมก็ถือว่าเข้าทำได้โอเคทั้งสองอันเป็น open play หมดเลยนะครับก็ คืออีกคู่หนึ่งเป็นนครปฐมนะครับก็ พบกับทางด้านของ การท่าเรือซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ท่าเรือเนี่ยดูจะไม่ได้ เก่งอย่างที่หลายคนคาดการณ์นะครับคือเกมรับดูจะหลวมๆหน่อยนะฮะโดนเจาะง่ายเหลือเกินยิงลูกแรกเนี่ยปล่อยให้ทาคุอิโตะเนี่ยถ้าเกิดใครดูฟุตบอลไทยมานานเนี่ยทาคุอิโตะคือเล่นในที3นะครับเล่นในแพร่มั่งเล่นทีลีกที3เล่นที4ก็เล่นมาแล้วเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกและคนเดียวมั้งที่เล่นครบทุกลีกเลยแล้วก็ยิงได้แบบง่ายดายมากลูกแรกนะครับแล้วก็ลูก2โดนจังหวะอาทิตย์เบิร์กเขาก็ยิงอีกหนึ่งลูกใช่ไหมก็2ลูกไปนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็คือเกมคุณภาพครับเห็นบรรยากาศแฟนบอลแตะหลัก 5,000 คนทั้ง2สนามเลยก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าจะได้กลับมาดูบอลขำๆเหมือนเดิมแม้ว่ากระแสจะตกค่าลิขสิทธิ์จะศูนย์แต่ก็ยังมีแฟนบอลให้การ support เหมือนเดิมมาดูเกมใหญ่ๆกันเต็มสนามนะครับเดี๋ยววันนี้มีเกมใหญ่อีกนะก็วันนี้ครับพูดถึง2คู่วันนี้แล้วกันครับเป็นอุทัยธานีเปิดบ้านเจอทรูแบงคอก แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็น เกมของบุรีรัมย์ไปเจอขอนแก่นนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมคู่ใหญ่ที่ผมมั่นใจว่าแฟนบอลเต็มสนามทั้ง2คู่แน่ ทรูแบงคอกเนี่ยไปเจออุทัยเนี่ยผมว่าแฟนบอลอุทัยน่าจะตื่นเต้นมากกับการแข่งขันเกมแรกอย่างเป็นทางการในลีกสูงสุดเพราะว่าปีหลังสุดที่อุทัยธานีขึ้นไปเล่นในไทยลีกก็คือ ยุคของอุทัยธานีฟอเรสต์ไม่ต่ำกว่า10ปีนะครับแล้วก็ใส่เสื้อสีเขียวโลโก้เป็นรูปป่าอยู่เลยก็ตอนนี้ขึ้นมาเป็นยุคใหม่ยุคของกลุ่มบริหารในจังหวัดเขาทำใหม่ก็คือดูดีขึ้นนะฮะซึ่งตรงนี้ครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอุทัยปีนี้น่าสนใจกับการเสริมทัพ ตัวต่างชาติแล้วก็ตัวลูกครึ่งน่าดูมากแบ็กซ้ายซาลาลัมโปสนะครับก็ต้องบอกว่ามาจากไซปรัส ยังไม่เห็นฟอร์มเห็นอุ่นเครื่องอยู่แต่ก็เชื่อว่าน่าจะดีแหละแบ็กขวาเจมส์ เบอร์รันเบอร์จำชื่อไม่มั่นใจเบอร์รันกาหรือสักอย่างเบอร์รันฟอร์ดสักอย่างไม่แน่ใจนะถ้าเกิดผิดขออภัยด้วยก็เป็นวิงแบ็กลูกครึ่งเหมือนกันส่วนแนวรุกครับมีตัวเดิมอยู่คือริคาโดซานโตสส่วนอีกคู่หนึ่งมาก็เป็นชิโกซี่เอมบ้าเหมือนเดิมนะฮะซึ่งก็เป็นแก๊งเดิมที่เขามาด้วยกันแหละตั้งแต่อยู่ T2 ส่วนอีกหนึ่งคนนะฮะก็เป็นตัวมาใหม่จีโลน เนี่ยเขาน่าสนใจเลยคือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่แบบ ถือว่าก็น่าดูแหละว่าสามประสานต่างชาติจะเฟี้ยวไหมตัวไทยก็มีแก่ๆหน่อยฮะมีสุมัญญาปุริสายนะครับมีโอเยอะมีเป็นตัวแก๊งแบบที่ดูจะอ่อนแบบดูแก่ๆหน่อยนะครับณรงค์จันทร์เสวกอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเก่งไหมเก่งมากแล้วก็มีวัฒนาพลายนุ่มอีกหนึ่งคนนะครับมีบรรดาดาวรุ่งทดแทนได้ภัทรพลจันทร์สุวรรณมั่งอะไรมั่งก็ถือว่าทีมกลมกล่อมดีเจอกับทางทรูแบงคอกนะครับเพิ่งคว้าแชมป์ Thailand Champions Cup มาก็ถือว่าได้ขวัญและกำลังใจมาเยอะเลยนะครับก็เชื่อว่าน่าสนใจกับการ ลงเล่นในฤดูวันนี้นะฮะก็ ทรูแบงคอก รอดูหน่อยว่าสองผู้เล่นต่างชาติตัวใหม่เนี่ยเขาจะ ได้ลงไหมบาสเตลเจราดี้กับไอ้เจ้าอามาดูซูคูน่าซึ่งเจราดี้เนี่ยพี่ว่าน่าจะได้ลงเพราะว่าเขามาซ้อมก่อนแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลงสนามในเกมนั้นนะมันนั่งดูเพื่อนเล่นในสนามด้วยแต่คือว่าไม่ได้ลง เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีชื่อในทีมเนาะก็คิดว่าอาจจะได้เห็นเขาเป็นสำรองหรือว่าอาจจะเป็นตัวจริงไปเลยก็ได้นะครับส่วนอื่นๆก็ไม่เปลี่ยนแปลงจากเกมเจอบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าการเจอกับบุรีรัมย์ต้องใส่ชุดใหญ่ชุดเต็มเนาะก็จำเป็นหน่อยก็เลยคิดว่าทำให้เกมนี้เนี่ย น่าจะไม่ปรับอะไรเยอะแต่ถ้าเกิดนำเร็วอาจจะปรับผมว่าเกมนี้อุทัยธานีสู้ได้นะครับผมว่าจะเป็นติดเกมไทยลีกฤดูกาลเริ่มต้นที่แบบทีมรองเนี่ยน่าจะสามารถสู้ได้อย่างไม่เป็นรองเพราะว่าหนึ่งคือขนาดทีมมันไม่มีใครต่ำใครสูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมว่าแฟนบอลอุทัยอ่ะน่าจะมีมาเยอะเป็นหนึ่งในมหรสพของบ้านเขาผมเคยไปทีนึงเนี่ยเหมือนเขาได้ยิน ถ้าเกิดแฟนๆที่ดูคลิปแล้วบอกว่าเป็นคนอุทัยแล้วผมพูดผิดผมขออภัยนะเหมือนได้ยินว่าไม่ได้มีห้างสรรพสินค้าชั้นนำมีแค่เป็นแบบอารมณ์แบบบิ๊กซีโลตัสเลยอย่างเงี้ยก็แทบจะไม่มีสิ่งที่มันแบบเร้าใจในจังหวัดอยู่แล้ว ที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับแต่เป็นเชิงธรรมชาติมากกว่าซึ่งว่าแฟนๆในเมืองอาจจะมาดูเกมนี้มากขึ้นแถมทางผ่านเนี่ยมันทางผ่านเข้าพื้นที่ธรรมชาติอยู่แล้วอาจจะได้มาดูบอลตอนเย็นก็ได้แถมเตะดึกแล้วเตะทุ่มนึงอ่ะผมว่าน่าจะเร้าใจแฟนๆได้ลองมาสัมผัสเกมในสนามอยู่ลำพังตอนเตะในที2ก็คนดูเยอะแล้วนะครับก็เชื่อว่าที1เนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆครับก็เกมนี้ผมว่าอุทัยสู้ได้ใจจันเสมอได้นะครับส่วนบุรีรัมย์ครับกับขอนแก่น ยูไนเต็ดนะครับเป็นไม้เบื่อไม้เมาอุ่นเครื่องมาแล้วก็เป็นบุรีรัมย์ยิงยับเลยแถมบุรีรัมย์มีกระแสข่าว เป็นคลื่นใต้น้ำภายในว่าจะเปลี่ยนแปลงโค้ชตัวไอ้เจ้าผู้ช่วยของอังเก้ที่อยู่ตอนมารินอสเนี่ยมาจ่อคอหอยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเกมนี้ไม่ชนะเนี่ยคือถามว่าเปลี่ยนแปลงไหมไม่เปลี่ยนแปลงแต่แฟนบอลถามแน่ว่าทำไมอิชิอิไม่เหมือนเดิมปีแล้วชนะได้3แชมป์เลยแล้วก็ผลงานโดดเด่นเกือบจะไร้พ่ายด้วยนะครับก็ผมเชื่อว่าเกมนี้บุรีรัมย์ใส่เต็มแน่เพราะว่าจำเป็นจะต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลคืนมาก่อนแต่กระแสตกนะฮะก็ในรายของผู้เล่นริมเส้นผมไปเห็นกับตามาเซราเยฟไม่ดีเลยแต่ไม่แน่ว่าถ้าเตะดึกหน่อยอาจจะดีก็ได้เพราะเตะในกรุงเทพมันร้อนเนี่ยไปเตะขอนแก่นอาจจะเย็นก็ได้แต่สนามมันก็จะไม่ค่อยดีหน่อยเนาะก็ต้องดูว่าการจัดทัพของ บุรีรัมย์เนี่ยอาจจะเป็นตัวต่างชาติลดลงหน่อยและใช้ตัวไทยมาช่วยให้ชินมากขึ้นก็พอไม่มีสุพนัทเนี่ยเกมรุกดูจะตื้อๆไปเยอะครับก็ฝากแค่สุภชัยก็ไม่ได้แล้วก็ดูแล้วงานนี้การวางตัววางหมากอาจจะปรับจากเดิมอยู่ไม่น้อยเลยนะฮะก็มองว่า วันนี้นะครับตัวต่างชาติถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแปลงดุมโบย่ายังเล่นแบบเดิมเนี่ยไม่น่าได้เหมือนกันแต่ก็ยัง ปันใจให้ขอนแก่นไม่ไหวเพราะเกมรับเขาก็ไม่ค่อยดีอ่ะโอเค บุรีรัมย์แบบขำๆแบบ 1-0 เบาๆนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับนี่คลิปแรกครับเดี๋ยวหนึ่งคลิปนะฮะพูดถึงบอลนอกบ้างก็มีตั้งแต่ 6:30 มีอาร์เซนอลเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมีคู่ดึกหน่อยเป็นบาเยิร์นมิวนิกเจออาร์เบไลป์ซิกนะครับแล้วก็ยังมีเกมคู่ดึกของพรีเมียร์ลีกนิวคาสเซิลเจอแอสตันวิลล่าและแถมให้สเปนดึกสุดเลยแอตบิลเบาเจอเรอัลมาดริดเดี๋ยวยังไงมาพูดถึงในคลิปต่อไปก็ฝากด้วยฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวในคลิปต่อไปแป๊บนึงเดี๋ยวมาอัดกันต่อโอเคสวัสดีครับ